ครับ นี่มารีวิวนะครับ นางอัปสรนะครับ เป็นงานทองเหลืองนะครับ นางอัปสรงานทองเหลืองความสูงอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ ความสูงอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ 950 บาทนะครับ 950 บาท อันนี้แม่ธรณีมวยผมนะครับ เป็นงานทองเหลืองเหมือนกันนะครับ ความสูงอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับ เป็นงานทองเหลืองนะครับ นะครับ 950 บาทเหมือนกันนะครับ ส่วนนี้นะครับพระนางกวักท่ายืนนะครับ สูง 11 นิ้วเหมือนกันนะครับ เป็นงานทองเหลืองเหมือนกันนะครับ 950 บาทสำหรับพระนางกวักนะครับ นะครับ ส่วนนี้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เจ้าแม่กวนอิม งานทองเหลืองนั่งอยู่บนดอกบัวนะครับ 350 บาทเจ้าแม่กวนอิมนะครับ